สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการตรวจซ่อมเตารีดไอน้ำ PHILIPS นะครับ รุ่นนี้ 2,400 วัตต์นะครับ รุ่นนี้ 2,400 วัตต์ อาการปัญหาก็คือ ตัดนะครับ ตัดเร็วเกินไป พอตัดเร็วเกินไป ผู้ใช้ก็จะมาเร่งตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้น พอไฟมาก็จะมาแบบร้อนไปเลยนะครับ พอร้อนไปเลยผ้าก็ทำให้ผ้าไหม้นะครับ ซื้อมาแรกๆก็ปกตินะครับ ก็รีดปกติ พอใช้ไประยะหนึ่งก็จะเริ่มรวนอย่างที่บอกนะครับ ก็คือตัดเร็วเกินไป พอตัดเร็วผู้ใช้มาเร่งตัวนี้ก็จะทำให้ร้อนไปเลยทำให้ผ้าไหม้นะครับ รุ่นนี้จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราวัด ถ้าเราหมุนให้หน้า contact ต่อเนี่ยนะครับ อันนี้หมุนจะมีเสียงหน้า contact ต่อแล้ว ต่อละ ถ้าเราวัดค่าโอห์มเนี่ยตัวนี้ ก็จะไม่ขึ้นค่านะครับ ไม่ขึ้นค่าขดลวด สังเกตมิเตอร์ครับ วัดค่าโอห์มเนี่ยมิเตอร์จะไม่ขึ้นค่านะ คือขึ้นค่ามันก็จะสูงไปเลย เพราะว่ามันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขวางอยู่นะครับ พอขึ้นค่าก็เป็นเมกะโอห์มไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขวางอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าบังคับไฟผ่านนะครับ เรามาดูรุ่นเก่ากว่านี้นะครับ PHILIPS เหมือนกันนะครับ รุ่น 2,300 วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะเป็น manual นะครับ manual ถ้าเราบิดให้หน้า contact ต่อนะครับต่อแล้วจะเสียงแตกเรามาวัดที่สายก็จะได้ค่าขดลวดตรงๆดูนะครับ ก็จะได้ค่าขดลวดตรงๆนะครับ ประมาณ 30 โอห์มนะ 25-30 โอห์มนะครับ รุ่นนี้ครับ manual นะครับ ก็จะวัดค่าขดลวดได้ตรงๆ แต่ถ้าเราปิดมันก็จะไม่มีนะครับ จะตำแหน่งปิดก็จะไม่ต่อนะครับ อันนี้รุ่น 2003 PHILIPS เหมือนกันนะ เป็น manual นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่ไฟจะเข้า contact กับขดลวดนะครับ จะผ่านบังคับไฟผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราต้องมาทำการตรวจซ่อมนะครับ เราก็ต้องมาแกะช่วงนี้นะครับ PHILIPS นี่ เราก็แกะช่วงนี้ ส่วนช่วงล่างเราไม่ต้องแกะก็ได้ แต่ถ้าเราจะล้างหน้า contact เราต้องแกะให้หมดนะครับ มาดูวิธีถอดนะครับ วิธีถอดเครื่องมือก็จะมีไขควงนะครับ ไขควงแฉก ไขควงแฉก แล้วก็ตัว หกเหลี่ยมรูปดาวนะครับ ที่มีรูตรงกลาง มันจะมีรูตรงกลาง ก็คือเบอร์ นี้ เบอร์ประมาณ 115 นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ2ตัวนะครับ ถ้า PHILIPS ก็เบอร์ 120 กับ 115 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ ไขควงวัดไฟนะครับ เพราะว่ามันต้องมาแกะตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้ นะครับไขควงวัดไฟ ก่อนอื่นเราต้องแกะตรงนี้ก่อนนะครับ แกะตรงนี้จะเป็นไขควงแฉกนะครับไขควงแฉก แกะอันนี้เป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าเราแกะไม่ถูกมันอาจจะทำให้บอบช้ำนะครับ เป็นน็อตแฉกธรรมดานะครับ เสร็จแล้วเราก็มา เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้แล้วก็ เป็น หกเหลี่ยมที่เป็นรูปดาวนะครับ ต้องเปิดตัวนี้ออกก่อนนะครับเปิดตัวนี้ ก็จะเห็นน็อต นะครับน็อต ก็น็อตอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ตัวฝาปิดแล้วก็ตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในนี้นะครับ วิธีถอดตัวนี้ก็ใช้วิธีงัด เบาๆนะครับ มันก็จะหลุด นะครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาตัวนี้ครับ เราก็จะเห็นน็อตตัวหนึ่งซ่อนอยู่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันงัดขึ้นเบาๆมันก็จะหลุดบ่า ตัวนี้ก็ใช้ ไขควงแฉกนะครับ เป็นไขควงแฉกเล็กนะครับ หลุด คราวนี้เราก็ ตัวนี้ถ้ามัน ให้ หลุดออกนะครับ ก็คือน็อต3ตัวนะครับ น็อต3ตัวน็อตฝาเนี่ยแล้วก็น็อตตรงนี้ แล้วก็น็อตตรงนี้ตัวน็อต3ตัวนะครับ พวกนี้แล้วก็มาถอด ตัวนี้ออกคือใช้ ตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับ เสร็จแล้วพวกนี้มันก็จะเป็นหูที่เกี่ยวกันไว้เฉยเราต้องค่อยๆงัดนะครับ ตรงนี้ ต้องค่อยๆ นะครับ ต้องง้างออกเพราะว่ามันเป็นหูสอดรัดกันอยู่ ถ้าเราไปเอาขึ้นตรงๆมันอาจจะ หักได้ นะครับค่อยๆค่อยๆดันออก ผมจะลองเอาแผ่น หาแผ่นบางๆนะครับเหมือนเรา ขีด ขอบโทรศัพท์นะครับเวลาเราเปิดฝาครอบโทรศัพท์ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน เพื่อไม่ให้มันหักแล้วก็กรีดไปนะ นี่กรีดไปนี้ แล้วก็แกะ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับคืออย่าให้มันหักนะครับ ต้องเอานี่ดันๆ ตรงนี้มันจะเป็น2ชั้นนะครับตรงนี้ แล้วก็ถอดชั้นนี้ก่อนก็ได้เพื่อให้มันง่ายนะครับแล้วก็แค่ดันๆชั้นนี้ ส่วนฝานี่แล้วก็ออกก่อนก็ได้ครับค่อยใส่ทีหลัง นี่ก็ชั้นที่2อยู่ตรงนี้นะครับ ชั้นนี้ต้องระวังเพราะว่ามันค่อย มีเขี้ยวเยอะนะครับ มีเขี้ยวสอดกันเยอะ ค่อยๆงัดนะครับเพราะว่ามันจะมีหูเกี่ยวกันไว้อยู่ ครับได้แล้ว ต้อง ไขควงดีที่สุดนะครับถ้า ไขควงวัดไฟที่ปากเล็กๆต้องดันเขี้ยวมันจะหลุดนะครับ ดันให้เขี้ยวมันหลุด ต้องให้มันบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับ ครับหลุดออกมาแล้วครับนี่ครับ สังเกตดูมันจะมีหู 1 2 3 4นะครับ4เป็นหูอย่างนี้ครับ หูนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะ4 1 2 3 4ดังนั้นเวลาเราถอดเราต้องพยายาม อย่าให้ตัวนี้มันขาดนะครับถ้าเราเอาขึ้นตรงๆมันอาจจะขาดหูนี่ นะครับมันก็จะมาเกี่ยวเข้า พวกนี้ครับมันก็จะมีบาร์ของมันประมาณนี้ นะครับมันก็จะเป็นหูเกี่ยว ค่อยๆงัดนะ เสร็จแล้วเราก็มาเจอตรงนี้ นะครับ เจอแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับแผงอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เรามาดูสายไฟนะครับเราสังเกตเนี่ยสายไฟ อันนี้เป็น ไฟจากสายไฟนะครับ อันนี้ครอบไว้เฉยนะครับเป็นขั้วเสียบ นะครับ ไฟจากสายไฟ L นะครับคือสายมีไฟก็จะมาเข้านี้ แล้วก็วิ่งกลับตัวนี้ครับวิ่งกลับเส้นนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนิวตันนะครับเพื่อมาเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เป็นนิวตันนะครับเส้นขาว อันนี้ไฟเข้า อันนี้ก็ไฟแต่เป็นนิวตัน อันนี้เป็นไฟวิ่งกลับก็เท่ามี3เส้นนะครับ3เส้น เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ช่วยเทอร์โมสตัทข้างล่าง นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ เพิ่มเข้ามานะครับ เขาเรียก Safety Auto Off นะครับตามชื่อในกล่องครับตัวนี้นะครับ Safety Power Off ปลอดภัยด้วยการตัดไฟนะครับ ถ้าเรามา ดูกล่องสีฟ้าครับตัวนี้จะไม่มีนะครับตัวนี้จะไม่มี ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันครับก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาตัวนี้ เพิ่มเข้ามาสีดำตัวนี้สีฟ้าจะไม่มี คือวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือเรา มี2วิธี เราตัวนี้ไปซ่อมนะครับอาจจะพวกซีเสื่อม หรือไม่ก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้บางตัวมันเสื่อมส่วนมากก็จะเป็นตัวเหลืองนะครับเสื่อมค่า ซ่อมนะครับ แต่จะค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะเคลือบกันน้ำกันอะไรไว้นะครับสีนี้ เพราะว่า มันก็จะมีรีเลย์นะครับพวกซีพวกรีเลย์ ส่วนมากตัวนี้จะเสียกว่านะครับ วิธีที่2ไม่ใช้นะครับเพราะว่า ตัวนี้ค่อนข้าง หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ เตารีดอาจจะประมาณ ตีไป900นะครับตัวนี้ก็ บางรุ่นก็ พอๆกับค่าเตารีดเลย <laughs> 700-800นะครับบางรุ่นก็300-400นะครับ คือจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับเราก็ต่อตรงนะครับ คือต่อตรงยังไง ต่อเหมือนรุ่นแมนนวลนะครับ รุ่นนี้เขาจะไฟมาก็จะต่อเข้าขั้วโดยตรงนะครับ รุ่นนี้ก็จะมาก็จะต่อเข้าขั้วโดยตรงเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ก็จะไม่ผ่าน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เห็นไหมรุ่นนี้ ไฟมาก็จะต่อเข้าขั้วโดยตรงเลยไม่ขึ้นไปข้างบนไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ครับรุ่นนี้ ไฟมาจากสาย ปลั๊กก็จะมาเข้านี้ก็จะเสียบเข้าขั้วโดยตรงอัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นแสดงสถานะอันนี้ดิน สายดินอันนี้จะเป็น นิวตันอันนี้ไฟครับ ตรงๆนี้ครับ ตรงๆอย่างนี้เลยครับรุ่นนี้ ส่วนตัวนี้มันจะบังคับไฟจาก แทนที่จะเข้านี้ก็จะมาขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็มาออกข้างล่างนะครับส่วนนิวตันก็ตรงอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่เอาตัวนี้ออกนะครับเราไม่ใช้ เพราะว่าก็อย่างที่บอกมี2วิธีเราจะซ่อมตัวนี้ ก็อาจจะเปลี่ยน C หรือรีเลย์หรืออุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ซ่อมมันก็ใช้ได้แต่ถ้า เอาแบบไม่ปวดหัวนะครับบางทีซ่อมไปมันอาจจะอยู่ในระยะหนึ่งก็จะรวนเอง แล้วก็ไม่ใช้เลยนะครับแล้วก็ถอดออก ถอดชุดนี้ออกเลย นะครับถอดชุดนี้ออกเลย ถอดมันก็จะมีเงี้ยงค่อยๆดึง นะครับ ชุดนี้เราถอดออกเลยเราไม่ใช้นะครับเราไม่ใช้ ถ้าเราไม่รื้อตัวนี้เราอาจจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้แค่พับสายขึ้นนะครับแต่ถ้าเรารื้อแล้วเราก็เอาออกเลยครับ มันก็จะเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือสายเนี่ย นะครับ แล้วก็นิวตันเข้าตรงนี้เลย แล้วก็ ไฟก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ ไฟก็เข้าตรงนี้เลย นะครับ มันก็จะเหมือนตัวสีฟ้านะครับเป๊ะเลยนะครับ เหมือนตัวสีฟ้าเป๊ะเลยคราวนี้ตัวนี้จะไม่ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ละก็จะเป็นเหมือนตัวสีฟ้า คือรุ่น 2003 เท่าที่ ทดลองใช้ดูก็ เหมือนกันเป๊ะเลยครับเพราะว่าอุปกรณ์ข้างในเหมือนกันมันจะต่างกันแค่มี ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับคือเราไม่ใช้ตัวนี้ก็รีดปกติ ไฟก็ไม่ร้อนมากก็ควบคุมได้เหมือนตัวนี้เป๊ะเลยครับไม่มีปัญหาเราแค่เอาตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบนะครับประกอบ ก็ต้องเช็คขั้วให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบตัวนี้วิธีประกอบนะครับก็ อันนี้ถอดที่หลังใส่ก่อนก็คือตัวนี้ครับสังเกตดูมันจะมีตัวนี้ ต้องระวัง ตัวนี้ค่อยใส่ทีหลังนะครับใส่ตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ก็จะมีเดือยตัวนี้ครับต้องระวัง นะครับก็จะค่อนข้างใส่ก็จะง่ายแค่กดลงไปมันก็จะล็อก ครับ พอใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ก็สวมเข้าไป ครับ ใส่ ค่อยๆขยับนะมันก็จะเข้าล็อกนะ ใส่แล้วแล้วก็ใส่น็อตนะครับใส่น็อต น็อตนี้ก็จะเป็นรูปดาวนะครับเป็นดาว น็อตนี้มันก็จะมาเย็บตัวนี้ไหมแล้วก็จะมีน็อตอีกตัวนะครับตัวนี้เป็นน็อตตัวเล็กนะครับตัวนี้ เป็นน็อตตัวเล็ก เป็นไขควงแฉกนะครับไขควงแฉก ต้องระวังมันหล่นนะครับ <laughs> หล่นไปช่องอื่น ครับ เนี่ยพอเรายึดน็อตก็จะทำให้ชุดนี้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ที่เราเติมน้ำนะ แล้วก็จัดระเบียบก็จะเข้าได้ นะครับก็จะเข้าได้ จะเข้าบาร์พอดี เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะลิ ความน้ำออกต้องใส่ให้ถูกกันนะครับ กดเข้าแล้วก็จะล็อกของมันเอง ได้แล้ว เวลาถอดก็แค่แงะออกมา เข้าละ ทีนี้ก็ใส่ตัวปิดหัวน็อตครับตัวคล้ายๆสติกเกอร์ ปกติมันจะมีกาวนะครับถ้าเราแกะแล้วกาวมันก็จะหลุดค่อย ทาใหม่ ก็ประมาณ ปิดนะ แล้วก็มาปิดท้ายตรงนี้ ท้ายนี้เราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเรามาใส่ตัวนี้มันจะใส่ค่อนข้างยาก วิธีใส่แล้วก็ ไล่ตัวนี้ให้มันมาใกล้ๆนี่ ใส่ตัวนี้ก่อน นะครับใส่ท้ายแล้วก็เอียง ครับเอียง จัดตำแหน่ง นะครับมันจะใส่กันได้แต่ถ้าเรามาใส่อย่างนี้ ท้ายมันจะไม่เข้านะครับ เราก็ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ให้มันครอบชุดนี้ก่อน ใส่มันครอบชุดนี้ก่อน ก็ดึงขึ้นมา อันนี้ลง ใส่ข้างล่างแล้วก็โยกมาก็จะเข้า แล้วใส่น็อตนะเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เรามาเช็คตรงนี้นะครับ อันนี้หมุนได้เยอะนะครับเพราะส่วนนี้เราไม่ได้เลยก็ปกติตัวนี้ต้องหมุนได้ยาวนะครับถ้าเราใส่ไม่ถูกมันจะหมุนได้สั้นนะ อันนี้เรามาหมุนดูตำแหน่ง หน้าคอนแทคมันเปิดมันจะดังแต๊กนะครับ นะเปิดแล้วครับเรามาวัดค่าโอห์ม ว่ามันจะเหมือนตัวสีฟ้าไหม เพราะว่าไม่ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันจะขึ้นค่าขดลวดเลย นะครับ ขึ้นแล้วครับประมาณ25นะครับ พอเราบิดหน้าคอนแทคไม่ต่อ ก็ไม่ นี้ ปิดนะครับ โอเคตำแหน่งปิดก็ไม่ต่อ โอเค ปิดแล้วครับ โอเค ได้ เรามาดูตัวนี้ครับ ว่ามันจะเหมือนกันไหม มันก็จะมีค่า ต้านทาน ครับก็ประมาณ25ก็คือตอนนี้แปลงให้เป็นเหมือนสีฟ้านะครับก็จะ ใช้ได้ปกตินะครับคราวนี้ไม่มี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาทำให้มันผิดเพี้ยนนะครับก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ 2,400 วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กให้ดู ตอนนี้เราปิดให้ต่อนะครับ ไฟก็ติดแล้ว ลองบิดกลับตัดไหม ก็ต้องตัดนะหมุนไปด้านนี้ต้องตัดอันนี้ต่อ ต่อ อันนี้ตัดสุดโอเค ไว้ไม่ได้ใส่น้ำก็เลยไม่ได้เปิดนานร้อนนะครับ ทำเป็นแบบแมนนวลนะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องตัดเร็ว หรือเวลาเร่งก็จะไม่ร้อนนะครับในการแนวทางแก้ปัญหา ชุดนี้เราก็ออกเลยไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ ถ้าซื้อก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะครับบางทีราคาใกล้เคียงกับตัวนี้ซื้อใหม่ นะครับ ครับก็เป็นแนวทางในการ แก้ปัญหานะครับเตารีด ตัดเร็ว แล้วก็ พอเปิดก็ พอไปเร่งก็จะทำให้ร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ใช้วิธีต่อแบบแมนนวลเลยนะครับ คือไม่ผ่านอุปกรณ์เทคนิคคือไม่ใช้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ ในการตรวจซ่อมแก้ปัญหา ครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ